ก็จริงๆแล้วกิจกรรมนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นมาตั้งแต่กลางปีแล้ว ก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องของเปปป้านะครับ ซึ่งผมก็พาลูกสาวมาด้วย วันนี้ก็ได้มาเจอกับพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นอาหารฉลาม มีท่านไหนที่ยินดีจะใส่ชุดแล้วลงไปให้อาหารฉลามไหมครับ สนใจไหมครับ ไม่น่าเชื่อบางท่านไม่สบตากันเลยทีเดียวนะฮะ มีท่านไหนสนใจอยากจะลงไปลุยกับฉลามพันธุ์ใหม่ของเราไหม ถ้าไม่พร้อมนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมีตัวแทนลงไปให้อาหารโชว์ให้ดูกันด้วยวันนี้เดี๋ยวได้ดูกันนะครับผม ต้องบอกก่อนว่า Sea Life Bangkok นะครับไม่เคยหยุดมอบประสบการณ์ความรู้คู่ความบันเทิง อย่างที่บอกไปว่าช่วงกลางปีเนี่ยเราก็เจอกันไปแล้วกับ Peppa Pig ซึ่งน่ารักมากๆ น้องๆ หนูๆ เนี่ยชอบกันมากๆ มาปลายปีแล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับกับ Shark Life มหัศจรรย์การเรียนรู้กับฉลามเสือทราย จริงๆ เนี่ยเขาว่ายผ่านไปผ่านมาเราได้เห็นกันหลายตัวแล้ว มีทั้งตัวที่เคยอยู่เดิม และก็มีตัวใหม่ที่ต้องบอกว่าปราดเปรียวมากๆ เดี๋ยวเราจะได้คุยกันวันนี้ด้วย ซึ่งวันนี้นะครับ นอกจากได้เห็นฉลามเสือทรายแล้วเนี่ย เราจะได้คุยกับพระเอกหนุ่มหล่อของเราครับ ซึ่งเขาได้ไปรอรับฉลามเสือทรายด้วยตัวเองมาแล้ว กับผู้เชี่ยวชาญอีกหนึ่งท่านที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับฉลามเสือทรายนี่แหละ ว่าฉลามพันธุ์นี้เนี่ยน่ากลัวหรือเปล่า ลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกัน แต่ว่าก่อนอื่นเยาวประภายุนครับ หัวหน้าแผนกดูแลสัตว์น้ำประจำซีไลฟ์แบงคอกของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sea Life Bangkok ค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณหมอเยาวนะครับสวัสดีครับเชิญนั่งเลยครับคุณหมอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณโบค่ะ ค่ะ
ผมมาถึงเนี่ยผมก็ถามก่อนว่าฉลามตัวนี้เป็นยังไงคุณหมอบอกฉลามเนี่ยจริง ๆ ก็มันก็คือฉลามเนาะความดุแล้วก็ปกติของมันเนาะ
ใช่ มันก็ฉลาม ก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัว
ประสบการณ์กับฉลามคุณหมอเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ก็ทำงานอควาเรียมมาเกือบจะ 20 ปีแล้วค่ะ ทำงานตั้งแต่รุ่นบุกเบิก แต่เพิ่นว่าก็หนีไปทำงานที่อื่นแล้วกลับมาใหม่ก็โอเคนะคะ
ครับ
ยังไม่เคย
ได้เห็นกันเรื่อยๆ
ได้เห็นกันเรื่อยๆค่ะ ก็เราก็มีน้อง sand tiger shark เสือทรายของเรามาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
คือตัวนี้จริงๆอยู่มาประมาณกี่ปีคุณหมอ
โอ้โห ตัวที่แก่สุดของเราเนี่ยก็จะเป็นรุ่นแรกเลย จะมีตัวที่เด่นๆ
เจนหนึ่ง
gen หนึ่งก็จะมีบิ๊กปาป้า
ครับ
บิ๊กปาป้าของเรานี่ก็ใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก อันนี้น่าจะเป็นโจนะคะ ค่ะ ก็คือเรามีแก๊งเดิมของเราเนี่ย 5ตัว
ครับ ครับ
น้องฉลามเสือทรายของเรานะคะ sand tiger shark ภาษาอังกฤษเขาก็จะมีหลายชื่อมากเลยค่ะคุณโบไม่ว่าจะเป็น sand tiger shark Grey nurse shark ragged tooth shark
ครับ โอ้
ค่ะ
หลายชื่อขนาดนี้เลย
ที่เขา ใช่ค่ะ ที่เขามีชื่อว่า sand tiger shark เพราะว่าทุกคนจะเห็นนะคะว่าหน้าตาเขาเหมือนฉลามเสือเลย tiger shark เพียงแต่ว่าเขาตัวเล็กกว่า
อืม ครับ อ๋อ
แล้วก็ ตาเขาจะไม่สีดำ
ครับ
ฉลามเสือเนี่ยคือตัวสีดำใช่ไหมคะที่เราเห็น
แล้วทำไมต้องมีทรายต่อท้ายอ่ะหมอยาวมันชอบอยู่แบบเลียดทรายชอบใช้ชีวิต
ประมาณอย่างนั้นนะคะใช่ใช่ค่ะคือเป็นน้องที่เหมือนฉลามเสือแต่ไม่ได้ดุเท่า
เป็นไปได้ใช่ไหมฮะ ครับ
คือฉลามเสือทรายจะไม่กัดคนถ้าไม่โดน จู่โจมไม่โดนกวนนะคะ ก็คือไม่ใช่ว่าคุณโบไปถึงไปกอดเขาอะไรเงี้ยเขาก็ต้องกัดนะคะ
ผมก็ไม่ไปกอดเขาแต่เราไม่รู้หรอกบางทีเราลงจากเรือจะดำน้ำอย่างเงี้ยหรือจะเล่นน้ำอ่ะเขาอาจจะอยู่ในบริเวณนั้นอยู่แล้วก็ได้ไง
พันธุ์นี้ไม่เจอที่ไทยค่ะ
อ๋อแถวนี้ไม่มี
ไม่มีค่ะจะเจอฝั่งแอฟริกาอะไรแถวๆนั้นนะคะ
โอเค
แล้วก็ น้องๆเด็กๆของเรานี่เซตล่าสุดนี้มาจากอเมริกาค่ะ
อ๋อเหรอครับโอ้มาไกลเลยนะหมอยาวนะ
ค่ะใช่ มาไกลค่ะ เดินทางเกือบ30 ชั่วโมงกว่าจะมาถึงที่นี่ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ข้อมูลดีๆกันไปเนาะ นะครับวันนี้
เพื่อการอนุรักษ์ค่ะ
ต้องขอบคุณคุณหมอยาวมากๆนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณหมอยาวด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณหมอครับคุณหมอน่ารักมากๆนะครับผมมากๆเหมือนฝาแฝดออกกันมาเลยนะครับอันนี้ผมพูดเองนะครับ
ค่ะ ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> เพราะจริงๆเขาเป็นคนไปรับฉลามเนี่ยเสือทรายเนี่ยมาเองเลยเพราะฉะนั้นต้องถามข้อมูลจากเขาแล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องชายผมนะครับกระทิง ขุนณรงค์ครับผม
ครับสวัสดีครับ
กระทิงสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ับสวัสดีครับกระทิงครับมานั่งคุยกันหน่อยพี่กระทิง
สวัสดีครับ ครับ
โอ้โหเป็นไงกระทิงได้มาทำกิจกรรมกับ Sea Life ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ ตื่นเต้นมากครับพี่ดีใจมากครับคือผมอะชอบ
เนาะ
ดูพวกสารคดีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับและอันนี้เป็น
เหมือนกันเหมือนกันพี่ก็เหมือนกัน
เขาเรียกว่าโอกาสสำหรับผมนี่คือ น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยครับที่ได้เห็นการทำงานเบื้องหลังของพี่ๆเขาแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในภารกิจสำคัญในการขนย้ายฉลามเลยครับพี่
นี่สิมันไม่ใช่แบบคือเราก็จะเห็นว่าหลังจากที่สัตว์น้ำมันมาอยู่ในแทงเรียบร้อยแล้วแต่เราไม่เคยรู้ว่าขั้นตอนการขนส่งเนี่ยยากง่ายขนาดไหนเมื่อกี้หมอยาวก็บอกว่าแถวในเมืองไทยเนี่ยทะเลแถวเนี้ยไม่มีด้วยนะฉลามเสือทรายเพราะนั้นก็ต้องมาไกลมาก
ใช่ ครับ
ทีนี้ถามทีมเลยดีกว่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เปลี่ยนสัตว์น้ำหรือนำสัตว์น้ำเข้ามาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายคือตลอด10 ปีเนี่ยมีอากาศมีอะไรอยู่ในนั้น
ไป ใช่ครับแล้วก็ขนส่งมาจากสุวรรณภูมิมาถึงพารากอนเนี่ยมาจาก รถบรรทุกครับซึ่งต้องควบคุมความเร็วประมาณ60กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ครับ เอ้าทำไมแข่งกับเวลาเราอัด120ไม่ได้เหรอมันจะได้มาถึงเร็วๆไง
ไม่ได้ครับผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง สุขภาพของน้องแล้วก็ด้วยเดี๋ยวอาจจะแบบมวลน้ำด้วยใช่ผมคิดว่าน่าจะอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ มวลน้ำด้วยแหละพี่ว่าป่ะ เออจริงเนาะ
จะมีผู้เชี่ยวชาญประกบอยู่ตลอดเวลาเลยครับแล้วขนมาที่พารากอนเสร็จก็มีทีมผู้เชี่ยวชาญของ
ครับ ครับครับ
Sea Life นะครับแล้วก็คอยขนมาลงที่
ครับ
rock tank ของSea Life ก่อนที่จะมาลงแท้งใหญ่นะครับจะเป็น rock tank เพื่อเหมือนให้น้องปรับ
ปรับตัวก่อน
ตัวปรับสภาพน้ำปรับ
อ๋อ
อากาศที่แบบว่าบ้านเรากับบ้านเขาไม่เหมือนกัน
ครับ ตอนที่ผมคุยโอ้โหเราก็ไม่รู้ว่ามากันกี่ทับทับกันกี่ตัวเนาะ
ครับ
ยากมากนะทุกท่านไม่ได้มาง่ายๆ
ครับ ใช่ครับ
และคิดดูอ่ะฉลามเขามาไกลขนาดนี้แต่ละตัวราคาเท่าไหร่มันเหมือนกับเราขนส่งของที่มันมีความสำคัญมากๆอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วทีมได้เจอตัวเขาเป็นครั้งแรกตอนที่มาที่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เจอแล้วเป็นไงทีมงานเขาเป็นยังไงบ้าง
ตอนที่ ผมเห็น โอ้ทีมงานเขาเก่งมากๆเลยครับทุกคนจะมีเหมือนหน้าที่ของตัวเองที่ผมดูนะคือแบบว่าก่อนที่เขาจะเปิดทับขึ้นมาเนี่ยครับแบบพอเขาเปิดเสร็จทุกคนต้องเข้าไปเช็คมีหน้าที่แบบเจาะเลือดที่หมอเยาคุณหมอเยาเมื่อกี้ก็เก่งนะครับคุณหมอเยาเขาก็ลงไปในทับที่มีฉลามอยู่เลย
ครับ มืออาชีพทั้งนั้น ครับครับ ออกมายาวลงไปด้วย
ใช่ครับ
อ๋อเมื่อกี้ที่ทีมงานบอกหมอยาวเนี่ยเข้าไปในท้องฉลามมาแล้วแล้วก็ฉลามปล่อยออกมาแล้วมันเราไม่
หรอ เข้าไป
จริงเหรอ
เข้าไปในทับก็พอพี่หมอเยาตัวเล็กๆเขาเก่งมากเลยนะครับวันนั้นที่ดูเขาลงไปข้างในเลยแล้วก็ทุกคนมันจะมีคนตรวจเช็ค
โอเค ยอด ครับ
ลักษณะของน้องเพื่อที่จะแบบแบ่งแยกแบ่งชื่อเหมือนที่จะทำเครื่องหมายไว้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เจาะเลือดตรวจสุขภาพ
อ๋อก็ ครับครับครับ ก่อนที่จะมาลงแท้งใหญ่อย่างที่เห็นใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
ไม่ง่ายนะพี่ทิงเนาะ
ครับละเอียดอ่อนผมว่า
แล้ว เห็นบอกว่าในทีมเขาเนี่ยนอกจากทีมงานไทยก็จะมีทีมงานต่างชาติด้วยที่มาช่วยกันใช่ไหมครับเนี่ยคือความตั้งใจและต้องบอกว่าการที่ขนย้ายมาเนี่ยไม่มีขั้นตอนไหนง่ายเลย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
ทุกอย่างและที่สุดท้ายขนมาปลอดภัยทุกตัวไหมพี่ทิง
ปลอดภัยทุกตัวครับ
โอ้สุดยอดมากขอเสียงปรบมือให้ทีมงานซีไลฟ์หน่อยฮะ
ครับ เก่งมากครับทีมงานซีไลท์ครับ
ผมว่าอันนี้เก่งมากนะแล้วก็การที่เราได้มาดูเนี่ยถือว่าเป็นแบบกำไรมากๆค่าเข้าก็ไม่แพงแล้วได้มาดูอย่างเงี้ยมาแบบข้ามโลกกันมาเอาง่ายๆพี่ทิง
ครับ ครับ <laughs> ใช่พี่
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราจะมีคลิปที่พี่ทิงเนี่ยเขาไปรับน้องๆมาด้วยอันนี้น่าสนใจมากถ้าเราอยากจะตามคลิปเหล่านี้เนี่ยดูได้ที่ช่องทางไหนพี่ทิง
ครับ ครับ ทาง Facebook ของ Sea Life Bangkok Official ครับผมครับผมจะมีเบื้องหลังทุกๆอย่างนะครับตั้งแต่การขนย้ายนะครับแล้วก็การทำงานของพี่ๆเบื้องหลังนะครับผมสามารถติดตามได้เลยนะครับที่
ครับผม
Sea Life Official Bangkok นะครับของ Facebook นะครับ
โอเคครับก็ยังไงไปดูกันได้ฝากพี่ๆกระจายข่าวกันด้วยเผื่อน้องๆหรือว่าคนที่สนใจเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะว่าจริงๆการขนย้ายสัตว์ใหญ่ๆขนาดนี้โดยเฉพาะสัตว์น้ำเนี่ย
ครับ
มันไม่ง่ายเลย
ใช่
สัตว์บกเอาว่ายากแล้วสัตว์น้ำยากเข้าไปอีกนะครับผมก็ขอบคุณกระทิงด้วย
เกมโกงเกมครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งกำลังจะปิดกล้องภายในสิ้นปีนี้ครับ
ครับ ครับ
เรื่องรักหักหลังครับทางช่อง3 ปีหน้า
น่าจะได้ดูก็น่าจะต้นปีหน้า
ปีหน้าครับปีหน้าแน่นอนครับ
แน่นอน ก็บ่ายๆเย็นๆมาดูที่ซีไลฟ์กลางคืนก็ไปดูละครทิ้งต่อนะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องชายผมด้วยครับกระทิงครับผม
ครับ ครับ ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับกระทิง เดี๋ยวเรายังไม่ไปไหนนะครับเพราะหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีโชว์พิเศษนะครับ
คอยกันฉลามให้กับพี่น้องของเราในระหว่างที่เขาป้อนอาหารฉลามแบบนี้นั่นเอง Actually, during our shark feeding, we're gonna use two staff to feeding our fish in here. The first one gonna feeding the sharks in here, and the other one will get the shark for each other. ดูสิว่าเจ้าฉลามของเราจะมาทานอาหารหรือเปล่านะไม่แน่ว่าเขาอาจจะยังอิ่มอยู่ก็เป็นได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเราลองจับตาเวลาที่เจ้าฉลามของเราเข้ามาทานกับพี่มันของเราให้ดีๆนะเราจะเห็นเขาอ้าปากเยอะปากจนเห็นฟันในปากเนี่ยแทบจะครบทุกซี่เลยนั่นเอง I just want to get keep eyes on the shark when they come to eat the food with the diver because have you guys see their mouth is fully open. Oh, at your right side right now you guys see the first one is coming slowly. ตัวแรกของเราทางด้านขวานะจะทานหรือเปล่านะ Oh, it seems like this one is not hungry. จะดูเหมือนเจ้าตัวนี้ของเราเนี่ยเขาจะยังไม่หิวนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะเจ้าฉลามเสือทรายของเราเนี่ยกำลังว่ายน้ำรออยู่เข้ามาใกล้ๆกันเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นน้องเราได้นะฮะ ตัวแรกของเราตัวนี้จะทานหรือเปล่า You see the first one is coming โอ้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  เข้ามาอย่างช้าๆ แล้วก็กินไปแล้ว It seems like the shark just missed the fish ดูเหมือนเขาจะพลาดอาหารไปน่าเสียดายเลยนั่นเอง น่าเสียดายนะฮะ
เดี๋ยวไปกวนเขาสิคุณหมอ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามีแจกเป็นฟันฉลามและเคี้ยวเมื่อกี้แจกกันได้คนละหนึ่งเคี้ยวได้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะแจกกันนะครับ ครับต่อไปเป็นกล้องไหนครับได้เลยนะครับ กล้องไหนบอกด้วยนะครับเราจะได้มองไปที่กล้องเดียวกันโอเค อันนี้กล้องมีไฟแดงๆขึ้นนะครับปรบมือทักทายกันได้กล้องไหนมีไฟแดงๆขึ้นนะครับก็ขอเชิญนะครับตอนนี้เรามีฉลามเสือทรายมาเพิ่มอีกทั้งหมดกี่ตัวนะฮะคุณหมอ8 ตัวเลยทีเดียวนี่ไม่นับของเดิมที่มีอยู่นะตัวใหญ่ๆเนี่ย ตอนนี้มีทั้งหมด13 ตัวแล้ว นี่ครับพี่มัสคอตเดี๋ยวเพิ่งไปนะครับพี่มัสคอตอยู่ก่อนนะโอเค ตอนนี้ขอเป็นนะครับคุณสกลพัฒน์น้องกระทิงแล้วก็มัสคอตนะครับ โหเดินยากนิดนึงนะ <laughs> ฉลามขาสั้นนิดนึงนะครับผม ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีการโชว์ให้อาหารแบบนี้ทุกวันช่วงประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะครับแล้วก็ฝากกันไว้ด้วยตอนนี้เรามีน้องใหม่สมาชิกใหม่มาแล้วที่ Sea Life Bangkok ของเรานะครับฉลามเสือทรายมาเพิ่มอีก8 ตัวด้วยกัน แล้วก็ เดี๋ยวช็อตต่อไปจะเป็นน้องกระทิงคนเดียวนะครับช็อตนี้ได้ยังครับเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณคุณสกลพัฒน์ด้วยขอบคุณแมสคอตด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวรอทีมงานพาไปไม่ไปอย่าเพิ่งเดิน โอเคช็อตสุดท้ายเป็นน้องกระทิงนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับสามารถสัมภาษณ์กระทิงต่อได้นะครับที่ด้านหน้างานนะครับก็เชิญพี่ๆนักข่าวนะครับสามารถไปสอบถามเรื่องราวการทำงานของน้องกระทิงต่อได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้ คลิปนะครับสำหรับวิดีโอการรับน้องๆทั้ง8ตัวมาเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ใน Facebook นะครับ Sea Life Bangkok Official ติดตามกด Follow กดไลค์กดอะไรกันได้นะครับติดตามจะได้ไม่พลาดทุกกิจกรรมของทาง Sea Life Bangkok ด้วยนะครับเข้าไปเลยคนละเขี้ยว กระทิงจับดีๆนะมันแหลมๆเหมือนกันนะเดี๋ยวมันเกี่ยวเดี๋ยวมันเกี่ยว นะครับ ไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆนะครับ ขอบคุณครับ ได้แล้ว อันนี้เป็นฟันฉลามจริงๆเราไม่ได้ไปงัดเอาเขี้ยวสุนัขที่ไหนมาแจกท่านนะครับอันนี้เป็นฟันฉลามจริงๆท่านสามารถดูได้เพราะขอบๆก็จะมีแง่งๆอยู่นี่